แฟนๆ กดไลค์กันสนั่นญาญ่ากับมุมเผลอยังสวยเป๊ะปังปุริเย่สุดๆ เป็นนางเอกซุปตาสาวที่ทั้งสวยและมากไปด้วยความสามารถสุดๆสำหรับสาวญาญ่าอุรัสยานะครับ แถมไม่ว่าเธอจะหยิบจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เป็นกระแสฮือฮาตลอดนะครับ อย่างช่วงนี้ก็มีเรื่องของการปลูกต้นไม้นะครับ ที่ทำเอาราคาเนี่ยต้นไม้มันสูงปี๊ดป๊าดขึ้นมาทันทีนะครับ จนคุณแม่ต้องตามไปซื้อกันนะ และพี่ๆในวงการเนี่ยก็ขอร้องให้หยุดซื้อได้แล้วนะครับ ล่าสุดก็ฮือฮาอีกครั้งนะครับ โดยแม่ปานะครับ แม่ของญาญ่าได้โพสต์ภาพลูกสาวในอินสตาแกรมเป็นภาพที่สาวญาญ่าที่ถูกคุณแม่แอบถ่ายตอนเผลอนะครับ พร้อมแคปชั่นว่าแอบถ่ายนางแบบไม่มองกล้อง ทำเอาแฟนๆเนี่ยแห่กันกดไลค์กันกระหน่ำนะครับ ต่างออกปากชมเป็นเสียงเดียวกันว่าลูกสาวสวยจัง คนอะไรแค่มุมเผลอยังสวย มองไม่เบื่อ ไม่ละสายตาจริงๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน